เรื่องเด่นประเด็นลงทุนวันนี้
Set Index วันนี้คาดมีรอบดีดคืนสู่แนวต้าน 1,280 ถึง 1,283 จุด Technical Picks หุ้น BCPG รับที่ 8.80 ถึง 8.90 บาท เป้าทำกำไร 9.15 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 8.70 บาท CCET รับที่ 5.75 ถึง 5.85 บาท เป้าทำกำไร 6.10 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 5.65 บาท DR Picks Eli Lilly 80 รับที่ 1.28 ถึง 1.30 บาท เป้าทำกำไร 1.35 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 1.26 บาท L'Oreal 80 รับที่ 1.46 ถึง 1.48 บาท เป้าทำกำไร 1.53 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 1.44 บาท S50Z25
สุขได้ต้นทุน long 817 ถึง 823 จุด รอดีดทำกำไร 828 ถึง 834 จุด cut หลุด 810 จุด
BDMS Z25 รอ short BDMS Z25 อ้างอิงราคาหุ้นแม่ที่ 19.80 ถึง 19.90 บาท cut 0.30 บาท จากทุน GO Z25 พอร์ตว่าง รอดูทิศทาง
ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ TECHNIC SNAP by Asia Plus จัดทำโดยนักวิเคราะห์ คุณปาวริสา เลิศกิจ คุณานนท์และคุณสัน ปรีชาชัยสุรัตน์บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผมยูโร พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ